ก็เห็นแต่เคยก็ที่คุยกับก็คุยกับเขาอยู่แล้วค่ะ หมายถึงว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ ก็มีคุยก็มีปรึกษากันอะไรอย่างนี้บ้างอยู่แล้วตอนที่เจอค่ะ ก็ทราบยินดีด้วยค่ะ ดีแล้วอยากเห็นอยากเห็นเขา happy ก็ดีใจค่ะ ไม่บังเอิญคือเจอกันที่งานถามอืมก็มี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 ไลน์แบบตอนนั้นแรกๆเขาก็มีไลน์ไลน์คุยอะไรอย่างเงี้ยไลน์บอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เจอกันที่งานเขาก็เล่าค่ะ แล้วก็จริงๆเคยเจอกุ๊บกิ๊บเราด้วยก็ยังคุยกันอยู่เลยค่ะ ไม่อึดอัดใจเลยค่ะ ก็เออก็ ก็คือมันเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็โบก็โบก็รักแล้วก็หวังดีกับกับบี้แล้วก็เห็นเขามีความสุขโบก็ก็ happy ค่ะ ดีดีมีค่ะก็มีตลอดมีอะไรก็ช่วยเหลือกันได้ตลอดโบก็ว่าเหมาะกันนะโบก็ว่าก็น่ารักนะอืมไม่บ่อยคือถามว่าปรึกษาไหมบังเอิญว่าตอนแรก ๆ ก็อาจจะมีเล่าบ้างแล้วก็ไปเจอกันที่งานก็มีคุยถามบ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้แบบโอ้โหถึงขั้นแบบ มีอะไรปรึกษาตลอดมันคือแค่เหมือนบังเอิญถ้าเกิดได้เจอก็อัปเดตกันอะไรประมาณนี้มากกว่าค่ะ เจอค่ะก็เจอก็คุยก็คุยก่อนหน้านี้ค่ะ อืมใช่ ก็แซว ก็แซวล่ะก็คือก็คุยกันแบบปกติแล้วก็เหมือนมีอะไรก็เออแบบ อืม ก็มีเรื่องคุยของเราเนี่ยแหละ <laughs> ใช่ก็คุยก็คุยเรื่องข่าวคุยเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ